มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา
สวัสดีครับ
ครับนะครับและนี่ก็เป็นคลิปเต้นเพลง สิบสอง นะครับสำหรับน้องๆพี่ๆหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจจะนำเพลงนี้ไปเต้นตามนะครับก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook อาแบก Big Show นะครับ
ครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ให้ทั้งทางเพจและก็ทาง YouTube กับพวกเรานะครับ พวกเราทีม อาแบก Big Show
พฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา